ดิ แอธเลติกสื่อเจ้าดังออกมาตีข่าวว่า เชลซีกำลังเดินเกมหวังดึงอเลฮานโดร การ์นาโชดาวรุ่งอนาคตไกลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ทีมของเอนโซ มาเรสกาเริ่มต้นเจรจาเบื้องต้นเพื่อเสริมทัพด้วยแข้งวัยรุ่นชาวอาร์เจนไตน์รายนี้ แม้ฟอร์มของการ์นาโชจะไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นักโดยเฉพาะเรื่องการจบสกอร์ แต่เขาก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องจากรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมผีแดงที่ยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของเจ้าตัว ล่าสุดอโมริมยังออกมาชมว่าการ์นาโชปรับตัวกับระบบทีมได้ดีและมีแผนให้เขาเป็นส่วนสำคัญในการสร้างทีมในอนาคต แต่ถึงอย่างนั้นนาโปลีเคยยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์มาแล้ว และโดนปฏิเสธไปเพราะแมนยูตั้งค่าตัวไว้ที่ หกสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ สำหรับการ์นาโชเขาคือหนึ่งในผลผลิตจากอะคาเดมีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นจนทะลุขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ โดยลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัดและซัดไป ยี่สิบสาม ประตูไม่แปลกใจที่ทีมใหญ่ๆจะจ้องคว้าตัวไปร่วมทัพ งานนี้ต้องรอดูว่าเชลซีจะยอมทุ่มขนาดไหนหรือผีแดงจะใจอ่อนยอมปล่อยแข้งดาวโรจน์รายนี้หรือไม่ แฟนๆแมนยูและเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ